คุณเต้ถามเรื่อง
เต้
เรื่องพี่
พี่ขุนชา
เรื่อง
ขุนนิดนึง
นนท์หน่อยครับ
ขุน
ลูกรักพี่เต้
ตอนนี้ก็
เออ
หรือยังไงครับ
ลูกพี่เต้หน่อย
ลูกพี่โต้
พี่เต้
คือเรื่องอะไรพี่เต้ก็ไม่รู้เรื่องหรอก
หลังจากที่เกิด
เออ
ข่าวของพี่ขุน
เมื่อเดือนที่แล้วอ่ะพี่เต้ที่แบบว่าไป
ค่ะ
ชนแล้วอื
ขับรถเฉี่ยวชนอย่างเงี้ยของพี่เต้
อ๋อ
ม
พอจะทราบข่าวเรื่องนี้ของพี่ขุนไหมคะ
เราจะทราบข่าวอะไรไหมเออ
เห็นอยู่ในโซเชียลบ้างเห็นอยู่ในโซเชียลบ้างแต่ก็เสร็จแล้วก็เรียบร้อยแล้วนี่ไม่ใช่เหรอ
อ่า อ่า
ใช่แต่ว่าคือแบบอยากรู้ว่าพี่ขุนเขาก็เป็นลูกรักพี่เต้เนาะอะไรอย่างเงี้ยคือจะยังไงคะจะตัดหางปล่อยวัดเลยไหมหลังจาก
มีโอกาส อ่า
เออ
นี้เพราะว่าจริงๆพี่ขุนเขา
หรือว่ายังได้คุยกันอยู่ติดต่อกันอยู่บ้างไหมครับพี่เต้ครับ
ไม่จริงๆไม่ได้คุยกันนานแล้ว
เออ
โอ้
เอาเหรอ
อ้าวเหรอคะ
ใช่ไม่ได้คุยกันนานมากแล้วก็ตั้งแต่โควิดอ่ะ
อืม อืมโอ้โหโควิด
ตั้งแต่โควิด
season แรกๆเลยเหรอครับพี่เต้เลย
season แรกๆเลย
3 ปีที่แล้วเลยเหรอครับพี่เต้
อ่า
ใช่
โอ
ใช่ตั้งแต่โควิดเกิดขึ้นก็ไม่ได้คุยแล้วก็เขาก็ไม่ค่อยได้
อืม้
เขาก็ไม่ติดได้ติดต่อมีติดต่อมาถามว่าแม่ เขาเรียกพี่เต้แม่นะ
อืม
เป็นไงบ้าง สบายดีเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอยู่นิดเดียว
อืม อืม
ตอนก่อนจะเกิดเรื่องสักปีหนึ่ง
อืม
เออก่อนจะ
ก่อนเกิดเรื่องนี้ปีหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่สัก
อืม
ปีสักปีหนึ่งได้ใช่
แต่ตอนเกิดเรื่องก็คือไม่ได้พูดคุยอะไรเลย
ไม่ได้มีไม่ได้มีไม่ได้มีเพราะว่าเราไม่ได้สนิทกันเหมือนแต่ก่อนตอนที่ทำงานด้วยกันแล้วใช่
อืม อืม อืม
เอาจริง
ใช่หลังๆเขาไม่ค่อยได้
อ่ะ
เออ
เข้าหาเราเท่าไหร่
อืม
ๆเออ
หลายคนสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นถึงทำให้แบบว่าความสัมพันธ์มันห่างกัน
เออเกิดอะไรขึ้นทำไมแบบ
อ๋อใช่เพราะว่า
ไปอย่างนี้พี่เต้
เขาเออ คือพี่เต้ คือจะมีช่วงหนึ่งจำได้ไหมที่เขาเป็นพิธีกรของ The Face
อ่าใช่พี่
ค่ะ
แล้วพี่เต้ก็ เปลี่ยนพิธีกรเป็นอองตวน
อ๋อจำได้
อ่าค่ะ
แล้วนั่นแหละก็คือก็เลยเริ่มห่างกัน ใช่
อืม
อ๋อตั้งแต่นั้นเลยเหรอ
ตั้งแต่นั้นมาใช่
แล้วตอนนี้ยังสามารถแบบว่าคุยหรือดึงกับ
อืม
คุยคุยไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรแต่ว่า
อะไรได้ไหมครับพี่เต้ครับร่วมงาน
พี่เต้เป็นคนชัดเจนเรื่องการทำงานมากๆและเป็นคนดุเรื่องการทำงาน
อืม
อืม
เป็นคนชัดเจนเรื่องการทำงานมากเลยถ้าใครรู้ถ้าเคยทำงานกับพี่เต้จะรู้ว่า ถ้าเป็นตัวอย่างที่ดีเราก็จะส่งเสริม
อืม
ให้ทำงานให้ดี
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แสดงว่าตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้นามสกุลว่าลูกรักเราแล้วเนาะ
อืม
ลูกรักลูกรักรักเรา
ลูกรักอยู่
รักลูกเรา
ค่ะ
อืม
เราถึงได้ทำแบบนี้
อื
อืม
เราถึงได้เราถึงได้ให้เขาไป
ม
อยู่ใน ไปพิจารณาสิ่งที่เขาต้องการในชีวิตก่อน
อืม อืม
อืม
ไปอยู่ในภวังค์ของตัวของเขาเองอยู่ในที่ที่เขา
อืม
ชอบอยู่ที่ชอบ อยู่ที่ชอบที่ชอบก่อนนะ
เออ
ลูกนะลูกนะจ๊ะแ
ลูก
เออลูกรัก
ม่อยู่นี่นะแล้วก็
ลูกก็ไปอยู่ที่ชอบที่ชอบอย่างนี้เหรอพี่เต้
ลูกก็อยู่ที่ชอบที่ชอบแล้วลูกมาหาแม่ได้ตลอดเวลาเลย
อ่า
อ๋อ
แม่แบบว่าพร้อมรับ ลูกได้ตลอดเวลาเลยอยากทำงานเมื่อไหร่บอกได้เลยแต่ว่าถ้าให้ทำงานแล้วไม่ตื่นมาทำนี่ก็ไม่ได้ไง
เออ เออ
อืม
ถ้าสมมติตัวของขุนเองปรับตัวในเรื่องของวินัยต่างๆก็ยินดีที่จะแบบ support เรื่องงานให้ขุนใช่ไหม
เรื่องงาน
ก็ต้องถามชาวโลกทั้งหมดท
ครับ อ่า
ี่เขาเคยให้ความรับผิดชอบตัวด้วย
อ่า
ว่าเขาพร้อมหรือเปล่าเพราะมันไม่ใช่กันตนาคนเดียวที
อืม ครับ อืม่
เคยมอบความรับผิดชอบให้เนี่ย
อืม อืม
อันเนี้ยคือสิ่งที่พี่ได้รับไม่ได้
แต่จริง
สิ่งที่รับไม่ได้ถ้าเป็นงานของเราเอง
ๆอืม
เรายังรู้สึกว่าเรา ยังพอแบบ ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเป็น งานของคนอื่นแล้วเรารู้สึกเรา พอเราควบคุมเขาไม่ได้เรา พอเขาควบคุมตัวเองไม่ได้เราก็
ปล่อยเขาไป
บายใช่ไหมบายใช่ไหมแม่
น้องก็ไม่สามารถเหมือนกัน
ต้องหยุดนะนิด
อ่
อ่า
นึงเราก็ต้องอยู่ที่ชอบที่ชอบ
า แต่ยืนยันว่าพี่เต้ก็ยังไม่ได้ตัดหางปล่อยวัด
ต้องอยู่ที่ แต่ไม่ได้ไม่มีความตัดหางปล่อยวัดนี่จะไม่มี
เออ
อืม
ทางเลยไม่มีทางเลยไม่
อ่า
คนไหนลูกคนไหน เคยมีลูกส่งจดหมายฟ้องยังไม่เคยตัดหางเลย
อื
วิ
ม
ใครอะคะ
อุ้ยตายแล้ว
อุ้ย
อักษรย่อเลย
แม่ จะมาหลุดตัดตายไม่ได้นะคะ
อุ้ยตายหมด
โอเคไหมโอเคขอบคุณพี่เต้มากนะคะ
โอเคเนาะโอเค ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ